สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ เรามาแก้ไขปัญหาพัดลมที่มีเสียงดัง ก๊อกก๊อกก๊อกแบบนี้นะครับ เริ่มกันเลยครับ ครับ เริ่มด้วยใช้ไขควงแฉกนะครับ หมุนด้านหลังก่อน นะฮะ แล้วก็ตัวบนนี้ครับ ก็หมุนออก โอเคถอดออกมาเลยครับโอ้ฝุ่นเยอะนิดนึง นานแล้วนะครับ ก็โยกหน่อย เดี๋ยวถอดไปล้างนะ จะได้สะอาด <laughs>
ประมาณ หลายนัดอะค่ะ แต่รัวแต่เห็นเขาบอกว่าพวกยิงเปิดกระจกมาหน่อยนึงแล้วก็เอาลำกล้องอะ โผล่ออกมาจากกระจกแล้วก็ยิงรถอีก3 คันที่ว่าหนี เราได้คุยกับเจ้าของรถกระบะคันที่ไปไล่ยิงเขาชื่อนายประสิทธิ์สิทธิกูลอายุ58 ปี เป็นช่างออกแบบ บอกว่าเมื่อคืนนี้ พาผู้ชายเนี่ยมายืมรถจะไปข้างนอก แล้วก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไร
อาการก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีเสียงแก๊กแก๊กแก๊กตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ นะครับจะตรงนี้นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนเฟืองตัวนี้นะครับสองตัวนี้ก็น่าจะ ไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวลองแต่ว่าก่อนที่จะเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวลอง ใช้อย่างอื่นมาทดแทนนะครับ มาดูต่อเลยครับ เบื้องต้นก่อนจะทำอะไรก็ต้องถอดปลั๊กนะครับ
ถอดตัวนี้ก่อนนะครับ
นะครับเสียงตัวนี้นะครับ ทีนี้เราจะแก้ตรงนี้นะครับ ผมจะใช้เชือก ใช้ด้ายนะครับ ครับเราจะใช้ด้ายนะครับ ดูนะครับท่านผู้ชม ไหนกล้องอยู่ไหนอยู่นี่โอเค นะครับก็ใช้ด้ายมาม้วนครับ ใช้สีเขียวจะได้เห็นชัดนะครับ อย่างอันนี้จะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ อาจ จะไม่ดีมากนะครับแต่ก็สามารถที่จะ แก้ขัดไปได้อยู่นะครับ พอม้วนเสร็จนะครับ ได้นะครับม้วนเสร็จก็ เข้าไปที่เดิมครับ สายช่างนะครับก็อาจจะเลอะเทอะหน่อย <laughs> โอเค ต่อไป ประกอบกลับก่อนนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยท่านผู้ชม ดำหมดแล้วนะครับเนี่ย ประกอบกลับครับอึ๊บ
นี่ผมจำชื่อไม่ได้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับ
ทดลองใหม่ครับ เสียงดังกึกกึกไม่มีแล้วนะครับ กึกกึกไม่มีแล้วนะครับหายไปแล้วนะครับเสียง จะเหลือเสียงนี้นะครับเหลือเสียงแอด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 นะครับ ซึ่งจะเป็นเสียงของก้านตัวนี้ที่อยู่ในก้านพัดลมนะครับ โอเคเสร็จแล้วก็ประกอบครับ เดี๋ยวก่อนประกอบผมไปล้างใบก่อนนะครับ เช็ดสักหน่อยนะครับ
โอเค ต่อไปประกอบกันครับ เสร็จแล้วก็ประกอบนะครับ ใส่ไป
โอเคครับทดสอบดูเลยนะครับ ทดสอบก่อนแล้วค่อยปิดทีเดียว จะหมุนไหมครับ ดูนะครับ แตกๆไหม โอเคนะครับอาการนั้นหายไปแล้วนะครับแตกแตกแตกหายไปแล้วนะครับ นี่คือการแก้ไขชั่วคราวนะครับ โอเคท่านผู้ชมลองไปทำครับเดี๋ยวประกอบต่อให้เรียบร้อยครับ ครับก็ เหมือนเดิมครับ
เราต้องจำนะครับว่าอะไรเข้าก่อนเข้าหลังนะครับ เข้าให้สุดตามที่เราดึงมาครับ พอแน่นมือครับแล้วก็ตัวสุดท้ายครับแล้วตัวนี้
โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ก็นี่เป็นวิธีการ แก้ไขปัญหาพัดลมเสียงดังแตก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 นะครับ เป็นที่เรียบร้อยและก็พึงพอใจต่อ นะครับ ท่านก็สามารถที่จะนำไป ใช้ทำที่บ้านของตัวเองได้ ถ้าเกิดว่าพัดลมมีปัญหาไม่ได้เสียตังค์สักบาทนะครับ ใช้แค่ด้ายกับ ไขควงแฉกตัวเดียวนะครับ แค่นั้นเองนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ